สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็พบกับรายการก็ว่าจะสอน EP 3 นะครับผม วันนี้นะครับผมเราจะพาทุกคนเนี่ยมา setting ตัว rangefinder ของกล้องฟิล์มนะครับผม Yashica Electro 35 นะครับผม ซึ่งก็ใช้ได้ เหมือนกันหลายๆรุ่นนะครับผม แต่ว่ารุ่นที่ผมจะสอนวันนี้ก็เป็นรุ่น GTN นะผม เพราะว่ามีตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็คืออาการของวันนี้นะครับที่กล้องผมเจอเนี่ยจะเป็นอาการที่ว่าตัว rangefinder ใช่ไหมครับไอ้ที่เวลาเรามองแล้วจะเห็นแถบสีเหลืองเนี่ย มันเคลื่อนนะครับผมก็อาจจะเป็นเพราะว่า ตัวกล้องผมเนี่ยไปตกคันนามานั่นเองนะครับ ก็เลยทำให้ มีการเลนส์เนี่ยไอเลนส์สะท้อนที่ให้ภาพมัน reflect เนี่ยครับมันหลุด ผมก็เลยต้องซ่อมแล้วคราวเนี้ยปรากฏว่าเอ้ย ภาพเนี่ย มันกลับไม่ตรงที่เรามอง เดี๋ยวผมจะวาดให้ดูคร่าวๆครับผมว่าที่ผมเห็นเนี่ยเป็นแบบไหนนั่นเองนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็คือสิ่งที่ผมเห็นเนี่ย จากปกติของกล้องเราใช่ไหมครับ เวลาเรามองเนี่ย มันจะมีตัวที่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ เป็นขนมเปียกปูนตรงกลางใช่ไหมแล้วก็มีขีดตรงนี้ แล้วคราวนี้สมมุติว่าเรามีวัตถุใช่ไหมครับ วัตถุที่ผมมองเนี่ย มันเป็นวงกลมอย่างนี้ใช่ไหมครับปึ๊บ วงกลมนี้ แล้วคราวนี้พอดีว่าตัว rangefinder ที่ผมมองเองเนี่ย มันก็เป็นวงกลมเหมือนกันครับ แต่ว่าคราวนี้วงกลมของเราเนี่ย มันดันเคลื่อนลงล่าง นี่แหละครับ เป็นปัญหาหลักที่ผมเจอวันนี้ ก็เลยจะมาแชร์เพื่อนๆว่า ถ้าเราเจอปัญหาคล้ายๆลักษณะแบบเนี้ย เราควรจะ ปรับ setting ยังไง เพื่อให้เวลาเรามองหรือเราโฟกัสรูปภาพเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิม เพื่อที่เวลาเราเอียงมุมกล้องเปลี่ยนเป็นถ่ายแนวตั้ง จะได้ ไม่ให้เกิดความผิดพลาดในการเล็งนั่นเองนะครับผม เพราะว่าถ้าเรามองแนวตั้งพวกเนี่ยเวลาเราหมุนโฟกัสเนี่ยเราก็จะงงเฮ้ย โฟกัสมันเข้าจริงเปล่าแล้วเวลาเรามองอะภาพมันจะเลื่อนจนทำให้เราสับสนเองนั่นเองนะครับ ก็โดยเดี๋ยวเนี่ยผมจะพาทุกคนเนี่ย มาแก้จุดนี้เป็นหลักก่อนครับ แล้วก็ สอนทุกคนเช็คโฟกัสเรื่องของว่าไอ้โฟกัสที่เราปรับตรงหน้ากล้องเนี่ยครับนี่ที่เราปรับหน้ากล้องเนี่ยครับ เห็นไหม นี่ เวลาปรับเนี่ยว่าตอนเราปรับแล้วเนี่ย รูปภาพที่เรามองเห็นเนี่ย ว่าโฟกัสมันเข้าอ่ะกับภาพที่ออกจากตรงหลังกล้องตรงนี้ครับที่ไปเข้าฟิล์มเราเนี่ย มันชัดจริงหรือเปล่าครับผมเดี๋ยวสอนที่เช็คคร่าวๆนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ ก็ในขั้นแรกนะครับผม ถ้าเวลาการปรับอุปกรณ์ใช่ไหมครับเวลาปรับเนี่ย วิธีการปรับเซตแนวตั้งก็คือ vertical ใช่ไหมครับก็คือแนวภาพที่มันจะขึ้นลงตะกี้เหมือนที่ผมอธิบายใช่ไหมครับก็คือ เราไม่ต้องรื้อทั้ง body มาปรับนะครับ เราเพียงแค่ถอดน็อต2ตัวนี้ครับนี่ ตัวตรงน็อตตรงเช็คแบตเตอรี่ครับผมแต่ถ้าใครไม่มีเนี่ยก็อาจจะต้องถอดฝาออก ซึ่งก็อาจจะวุ่นวายนิดนึงนะครับ แต่ถ้าใครที่มีเช็คแบตตรงนี้ก็แค่ขันน็อตตรงนี้ออกนะครับก็จบแล้วก็สามารถตั้งได้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็ใช้ไขควงไขออกนะครับ ก็ระวังตัวปุ่มเช็คแบตมันจะหลุดเข้าไปข้างในนะครับ อาจจะเอาออกยากนะฮะ ขันออกไปเลยนะฮะ โอเค แล้วก็น็อตก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ผมก็มีแผ่นแม่เหล็กก็เอาไว้วางน็อตนะฮะ กันหายนิดนึงนะครับ พวกนี้นี่หลุดไปทีที่นะพูดไม่ทันขาดคำนะครับ เกือบแล้วครับ เกือบแล้ว อ่ะ โอเคครับผมพอเรา มาในจุดนี้ใช่ไหมเราจะเห็นว่ามันจะมี ตัวนี้นะครับ เป็นตัว เช็คแบตเตอรี่ใช่ไหมครับตัวนี้ครับเป็นตัวเช็คแบตเตอรี่นะครับ ส่วนตัวด้านในครับจะมีน็อตอยู่หนึ่งตัวนะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่ น็อตตัวนี้ครับจะเป็นน็อตที่เอาไว้ขันปรับ มุมเอียงของกระจกสะท้อนที่สะท้อนจากภาพจริง เพื่อมาช่วยในตัวของช่วยเล็งของเรานะครับ ให้มันเห็นภาพซ้อนกันนั่นเองนะครับ เนี่ยครับเราก็ต้องทำการปรับตัวนี้ครับ โดยใช้ไขควงแบนนะครับ เล็กๆนะครับแบนเล็กๆเลยนะ อย่างผมจะเป็นตัวนี้นะครับนี่ ตัวเล็กที่สุดที่ผมมีนะฮะ เห็นไหม ชัดไหมเนาะ อ่ะ เนี่ยครับ เราก็มาเปลี่ยนแล้วก็ใช้ในการปรับตั้งค่าเนี่ยครับ โดยเวลาตั้งค่าเนี่ยผมจะใช้ขาตั้งกล้องเนี่ยช่วยด้วยนะครับ แล้วก็ทำการปรับโดยการถ้าเราหมุนซ้ายเนี่ย หมุนซ้ายไหมครับ ภาพจากที่มัน เลื่อนต่ำกว่าภาพจริงครับ สมมุติอันนี้คือภาพที่มองเห็นภาพด้านซ้ายนะครับ อันนี้คือที่เราเห็นจากตัวช่วยโฟกัสนะครับแต่ตัวนี้คือภาพจริงเนี่ย เวลาเราปรับหมุนขันน็อตไปทางซ้ายคือหมุนตามเข็มนาฬิกาเนี่ยครับ ภาพด้านล่างเนี่ยที่มันเลื่อนลงล่างมันจะเลื่อนขึ้นลงเลื่อนขึ้นมาข้างบนนะครับ เราก็ปรับให้มันเลื่อนขึ้น แต่ถ้าเราหมุนไปทางซ้ายเนี่ยมันจะทำให้ภาพเนี่ยยิ่งเลื่อนลงไปอีกนะครับ ก็ลองปรับกันดูนะครับ ค่อยๆปรับ เราเวลาปรับเราก็พยายามมอง แล้วก็สังเกตไปด้วยครับว่า เวลาวัตถุที่เราโฟกัสเนี่ยเป็นแบบไหน ส่วนมากผมเนี่ยจะใช้ไฟวงกลม ช่วย ในการมองเพราะว่าเวลาเรามองเราจะให้เห็นขอบชัดขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็เวลาใช้ก็อย่าลืมนะครับ ใส่ขาตั้งด้วยนะครับ อย่างผมก็จะใช้ขาตั้งของมันเองนะครับ ในการช่วย เพราะว่าถ้าเรา ปรับแล้วก็ เถิบเข้าออกบ่อยๆอย่างเงี้ยบางทีเราก็อาจจะสับสนว่าเอ้ยเราปรับถูกไหมหรือภาพมันเลื่อนเพราะระยะอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะทำให้เข้าใจผิดนั่นเองนะผม นะครับ ก็เดี๋ยวขอตัวไปตั้งสักแป๊บหนึ่งนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับ ตอนเวลาตั้งเนี่ยก็ ใช้สตินิดนึงนะฮะ ก็ อาจจะเสียเวลานิดนึง แต่ว่ารับรองว่าสิ่งที่คุณทำก็อาจจะทำให้คุณใช้งานกล้องได้สนุกขึ้น แล้วก็ มีอะไรได้ทำกับกล้องมากขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการตั้งของตัวที่เป็นการ ตั้งตัว rangefinder นะครับผมหรือเป็นการปรับนะครับผมที่บางทีเราอาจจะเจอปัญหานี้แล้วแบบไปที่ร้านอาจเจอราคาแพงเงี้ยก็อาจจะโดนขูด ผมก็แบบเผื่อถ้าเรามีอุปกรณ์เราก็ทำเองได้นะครับเพราะช่วงนี้ก็วัยรุ่นทำอุปกรณ์ใช่ไหมฮะ <laughs> โอเคครับผมก็ลองปรับกันดูนะครับวิธีปรับก็ง่ายๆประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะสอนวิธีการเช็คโฟกัสว่าไอ้โฟกัสที่เรา ใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยมันระยะโฟกัสที่เรา ปรับมาเนี่ยมันเข้าไหมนะครับ เกือบหายแล้วครับเกือบหายแล้ว นี่ครับต้องระวังหน่อยครับตัวเช็คแบตนะครับ มัน วิ่งค่อนข้างไวนะฮะ ถ้าเราปรับเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ ใส่อุปกรณ์นะครับกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะฮะ ก็น็อตก็จะวิ่งไวๆหน่อยนะครับ ก็ระวังกันนิดนึงนะฮะ เทคนิคผมก็จะเอาน็อต ใส่ที่หัวไขควงก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไขเข้าไป ไขควงไฟฟ้าก็จะ สบายขึ้นหน่อยนะครับ โอเคครับตัวนี้ก็จบสำหรับ การตั้งตัว rangefinder นะครับผม ในแนวแกนตั้งผมเพราะว่า ในแนวแกนนอนเนี่ยจะต้องรื้อค่อนข้างเยอะนะผมก็ถ้าให้แนะนำดีๆก็ อาจจะไปหาช่างดีกว่าครับถ้าจะเป็นจริงๆเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะข้างในอาจจะสกปรกแล้วอะไรเงี้ยครับก็ไปให้เขา CLA ทีเดียวนะครับจะได้แบบ สบายๆไม่ต้องลงแรงเองไม่ต้องกลัวว่าจะมีปัญหานะครับแต่ถ้า อันนี้สำหรับ ส่วนการตั้ง ตัว rangefinder ในแนวตั้งนะผมภาพซ้อนในแนวตั้งเนี่ยก็สามารถตั้งเองได้นะครับผมไม่ต้องไปพึ่งช่างนะครับผม แต่สำหรับใครที่ดีอยู่แล้วแล้วก็อยากดูว่าเอ้ยกล้องมีปัญหาจริงๆไหมหรือว่าเวลาเราถอดเราเวลาหรือว่าเวลาเราถ่ายแล้วเนี่ย เรามั่นใจสุดว่าเฮ้ยฉันโฟกัสตรงสุดๆแน่ๆเลยแต่ทำไมภาพมันออกมาไม่โอเคเลยวะ วันนี้เราก็จะมาลองเช็ค อีกระดับหนึ่งก็คือเป็นการเช็คของ ระยะโฟกัสนะครับตรงนี้กับภาพที่ออกมาในฟิล์มตรงนี้ครับ ว่ามันมีความคมชัดจริงไหม หรือว่า ไอโฟกัสที่เรามองเนี่ย มันไม่ตรงกับ rangefinder ข้างใน คราวนี้ครับเราจะได้ส่งไปแก้ปัญหา กับช่างหรือลองแก้ปัญหาด้วยตัวเองก็ได้ครับแต่ว่าถ้าวิธีตัวนี้อาจจะยุ่งยากนิดนึงครับผม ถ้าอยากให้บอกวิธีแก้ตรงนี้ด้วยก็ ฝากกดไลค์กันไว้เยอะๆครับผมฝากกด Subscribe ด้วยก็ดีนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำนะฮะ ก็เดี๋ยวสอนวิธีเช็คกันก่อนแล้วกันครับ สิ่งแรกที่ต้องมีเลยนะครับสำหรับผมก็คือทิชชู่ครับ ทิชชู่ครับผมแล้วก็เทป กระดาษกาวก็ได้ครับแต่ว่าของผมจะใช้เป็นพวก marking ของงาน paint สีเพราะว่า จะได้ไม่ทิ้งคราบกาวนะครับ กับพวกกับคัตเตอร์ครับคราวนี้ วิธีเช็คเนี่ยคือจริงๆถ้ามีกระดาษสาหรือมีกระดาษอะไรบางๆครับที่มันสามารถมองเห็นภาพได้ง่ายกว่า A4 ก็จะดีมากนะครับเพราะว่า อันจะได้แข็งแรงหน่อยแต่ในวันนี้เราเอาวัสดุง่ายๆที่เรามีใกล้ตัวผมอย่างผมก็คงเป็นทิชชู่ครับผมมีทุกบ้านแน่นอนครับ ขั้นแรกผมเราต้องตัดกระดาษนะครับผมประมาณขอบนะครับนี่ประมาณขอบพวกนี้ อย่าให้มันเกินยิงเกินได้ไม่เป็นไรครับแต่ว่าเวลาเราแปะเทปจะลำบากหน่อยนะฮะ ผมก็ กะประมาณคร่าวๆนะครับประมาณ ผมก็ตัดประมาณ4 เซน วัดจากกระดาษ1 2 3 4อุ๊ย กระดาษ ผมขออนุญาตตัดนะพอดีทิชชู่มันจะมีขอบยึกๆอยู่ครับเพื่อทำให้เรามองไม่ชัดนั่นเองนะฮะ ขอออกก่อนแป๊บนึง ก็คัตเตอร์ก็คมๆหน่อยนะฮะ ปึ๊บ โอเคแล้วครับ มา ครับแล้วก็ ต่อไปผมใช้ประมาณ4 เซนแล้วกันเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ4 คูณ 5แล้วกันครับ4 คูณ 5 เซน ปั๊บ แล้วก็ ปึ๊บ โอ้โห ขาดโอ้ my gosh โอเคเดี๋ยวทำใหม่นะฮะ ขาดครับผม เศร้า เศร้าแป๊บ ผมเล็งใหม่ก่อน ก็พยายามค่อยๆทำนะฮะ ใจเย็นนิดนึง1 2 3 4แล้วก็เวลาตัดก็พยายามเอียงสมมตินี่กระดาษใช่ไหมก็พยายามเอียงมุมให้ต่ำๆครับจะได้แบบว่า ช่วยลดการแบบว่ากระดาษติดทิชชู่ติดนี่ครับ เราก็ตัด แนวนี้ อย่ายับนะลูก ปึ๊บ โอเค เกือบแล้ว โอเคครับ จากนั้นเนี่ย ในทิชชู่นะครับ มันจะมีซ้อนกัน2แผ่นใช่ไหมครับ ผมก็จะลดให้มันเหลือ1แผ่น เพื่อที่เราจะได้เห็นภาพ ได้ชัดขึ้นนั่นเองนะครับ นะแผ่นหนึ่งปุ๊บ นี่แล้วก็เราจะมาปิดตรงนี้ ต่อไปครับ ผมจะตัดเทปเตรียมนะฮะ ผมก็จะใช้ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ปุ๊บตัดออก แล้วผมก็จะแบ่งประมาณ3ส่วนคร่าวๆด้วยตานะครับ แล้วก็เอานี่ลงมาปั๊บ แล้วก็แปะเทปลงไปนะครับ โดยเวลาแปะเนี่ยครับ เราจะพยายาม แปะให้ตัวแผ่นเนี่ยตึงอยู่บนแนวสันตรงนี้ครับ สันบนกับสันล่างเนี่ยครับ เพราะว่าฟิล์มเราจริงๆเราวิ่งเราก็วิ่งอยู่สันบนสันล่างครับ อย่าพยายามดึงให้มัน อย่าพยายามใช้เทปแปะด้านข้าง เพื่อให้มันดึงภาพไปครับ เพราะเวลาเรามองเนี่ยมันจะทำให้ภาพมันไม่ตรงกับที่เรามองนั่นเองนะครับ ปึ๊บ ก็หยิบมานะฮะ ตัวบนก็แปะนี่ครับปึ๊บ คราวนี้มันจะมี อีกส่วนหนึ่งใช่ไหมครับ ด้านบนนะฮะ คราวนี้นะครับจุดที่ยากที่สุดคือเราต้องพยายามทำให้ ทิชชู่เนี่ย ตึงนั่นครับผม ผมก็จะแปะเทปลงไปก่อนนิดนึง แล้วก็ พยายามดึงแล้วใช้มือจับนะครับ ก่อนจะกดเทปลงไปนะครับเนี่ยพยายามจัดให้มัน ตรงๆแล้วก็ตึงๆในแนวเรียบเนี่ยครับ เห็นไหมครับ นี่ แล้วค่อยกดเทปลงไป คราวนี้ก็จะเรียบสวยแล้วคราวนี้ส่วนที่เหลือเนี่ยผมก็จะแบ่งเป็น4ชิ้นนะฮะ คร่าวๆหวังว่าจะเท่ากันนะฮะ ไปแล้วก็ แปะเก็บที่ขอบนะครับ เพื่อให้ แน่ใจว่าเอ้ยมันต้องตรงแน่ๆเลยนะ ก็ใจเย็นๆนิดนึงนะครับ เล่นกล้องฟิล์มก็อย่าวัยรุ่นใจร้อนนะฮะ สายนี้เกะกะเหลือเกินนะครับ พอเรามั่นใจว่าตึงแล้วเนี่ยโอเคครับคราวนี้เวลาเราดูเนี่ย หลักๆเนี่ยเราก็จะมองโฟกัสที่วัตถุใดวัตถุหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็คราวนี้เนี่ย ก็ใช้ขาตั้งกล้องเหมือนเดิมครับปรับ F ให้สุด ไม่ใช่ครับปรับ F ให้กว้างที่สุด นี่ครับปรับ F ให้กว้างที่สุด จากนั้นเนี่ยก็ปรับมาเป็นโหมด Shutter B นะครับแล้วก็อย่าลืมใส่แบตเตอรี่ ถ้าไม่มีแบตเตอรี่เนี่ยโหมด B ไม่ทำงานนะฮะ นี่แล้วก็ขึ้นชัตเตอร์แล้วก็กดเพื่อดูภาพนะครับ คราวนี้เราก็จะเห็นภาพที่เรามองครับว่ากับวัตถุแล้วเนี่ยมันเป็นไงบ้างเดี๋ยวผมจะขึ้นวิดีโอไว้ให้แล้วกันครับเพราะว่า มองค่อนข้างยากด้วยกล้องนั่นเองครับแต่ถ้ามองด้วยตาเปล่าเลยเห็นเลยว่ามันเป็นรูปที่กลับหัวนั่นเองนะฮะ พอคราวนี้เราก็หาขาตั้งกล้องแล้วก็วัดด้วยวัตถุเหมือนเดิมพอเนี่ยเราก็มองโฟกัสใน rangefinder ว่า เวลาเราโฟกัสให้มันตรงเป๊ะอย่างที่เราใช้ปัจจุบันนะเนี่ย ภาพที่เกิดขึ้น ในตัวของกระดาษเนี่ยครับตัวกระดาษที่เราแปะไว้เนี่ย มันขึ้นชัดด้วยหรือเปล่า หรือว่ามันขึ้นเบลอ เราลองปรับดูว่าระยะอาจจะใกล้ไปหรือเปล่าเราก็ลองระยะไกลขึ้น ถ้าระยะไกลแล้วเนี่ยพบว่า การปรับโฟกัสของเราเนี่ย มันไม่ได้ ทำให้มันดีขึ้นเลยเนี่ย ก็อาจจะแสดงว่าโฟกัสเราเคลื่อนหรือเปล่าตรงนี้ครับ ก็อาจจะต้องรื้อภายในเนี่ยเพื่อปรับแก้ไข นะครับ อีกทีนึง หรือว่าเอาง่ายๆก็ส่งช่างดีกว่าครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นเทคนิค ง่ายๆที่เผื่อช่วงนี้ใครอยู่บ้านว่างๆก็ลองเช็คกล้องตัวเองได้นะครับเผื่อหมดโควิดแล้วเนี่ย จะได้ออกไปถ่ายรูปกันต่อนั่นเองนะครับ ก็เทคนิควันนี้ก็มีคร่าวๆประมาณนี้ครับผม ถ้าใครชอบหรือว่าอยากให้ผมสอนเรื่องอะไรหรือว่าอยากให้แนะนำเรื่องอะไรเนี่ยก็บอกมาได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากแล้วครับผมขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่ชมจนจบขอบคุณครับ